เพจเทศบาลท่าคันโทนะครับ ซึ่งในการจัดงานปีนี้เรามีการผสมผสาน รูปแบบดั้งเดิม แล้วก็ปรับตามยุคตามสมัย ซึ่งมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาอยู่ในขบวนต่างๆ ซึ่งปีนี้ หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวนะครับ ซึ่ง เทศบาลท่าคันโทเราจะมีการปรับเปลี่ยนทุกปีนะครับ ขบวนจะแปลกใหม่ อลังการนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกได้ เข้ามาเที่ยวงานบุญใหญ่บั้งไฟล้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปีนี้เราใช้ทีมงานว่า Soft Power นะครับ ซึ่งท่านตัวเองมีนักท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงเราซึ่งอยู่ในเขตแดนซึ่งรวมไปด้วย สาม จังหวัด มีประกอบไปด้วย kalasin อุดรขอนแก่น ซึ่งเป็นรอยติดต่อนะครับ นักท่องเที่ยวจะเดินมาเที่ยวงานในพื้นที่เราได้อย่างสะดวกนะครับการเดินทางคมนาคมสัญจรไปมาสะดวกนะครับ ทางเทศบาลเองก็จะเตรียมประเพณีที่ท่านได้เคยเห็น แต่ปีนี้ท่านจะได้อลังการ เราพร้อมมีขบวน เกียรติยศ ซึ่งเรา มีการผสมผสานศิลปะดั้งเดิม แล้วก็ผสมศิลปะสมัยใหม่ เพื่อที่จะให้ขบวนต่างๆ ได้มีความหลากหลาย ขอขอกราบเชิญพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ ได้มาเที่ยวงานบุญใหญ่บั้งไฟล้านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอบคุณครับ